ครับปู่ แสดงว่า24งวดนี่ถือว่าแม่นมากเลยนะครับปู่
วันที่25เขา63เมื่อ21
โอ้ครับครับปู่
แต่มัน
ครับกราบนมัสการครับปู่ ครับวันนี้แอดมินก็ โทรมาขอแนวทางตัวเลขจากปู่ครับ ครับงวดก่อนปู่ได้โชคได้ลาภเยอะไหมครับปู่
ได้พอได้ใช้นิดหน่อย
ครับปู่ เห็น
ส่วนใหญ่ไปได้งวดที่แล้วมันได้เลขล่าง
ครับปู่
ข้างบนคิดว่าไม่มามันคิดว่ามันไม่มาตัว63เนาะ
ครับ
เลยไม่เอา
โอ้ครับ
ซื้อแต่เลขล่างอย่างเดียว21
ครับครับปู่
มันเป็นเลข ฝันเขาด้วยฝันปูด้วยและคำนวณด้วย
ครับ ครับ ครับปู่
เลยมันออกมันได้521อะไรเลข3ตัวน่ะ
ครับ
เขามาตัดเหนาเป็น2112ก็ไปได้เลขล่างข้างบนไม่ได้บนไม่เข้าบนเข้าแต่ไม่ได้ซื้อคิดว่า3ไม่มา
อืม อ๋อ อ๋อ โอ้ครับ
มันมาแต่ตัวที่เน้นสุดๆก็คือ เน้น864ก็เน้น846
โอ้ครับครับ
มันไปออก63อะเนาะ
อ๋อ6 6แต่ว่า63ปู่ก็มีใช่ไหมครับแต่ไม่ได้ซื้อ
เนี่ย 863เนี่ย
โอ้ครับครับปู่
ตัวเน้นมันคือเน้น846 864 4664
อ๋อครับอ๋อในสูตรมี 86
664เลยแหละตัวเดียวคือ64เลยแหละบน
มี อ๋อครับ
แต่มันมี63อ่ะหรือเขาส่งมาให้นั่นแหละไม่ใช่เลขกูเลยตรงนั้น
อ๋อแต่ว่ามี863ด้วยใช่ไหมครับปู่
ไม่มีแต่เลข2ตัว
อ๋อครับครับปู่
เขาแต่3ตัวมีแค่263
อ๋อครับครับครับปู่
463 นั่นเอง
อ๋อครับของปู่นี่ถูกมา20กว่างวดแล้วใช่ไหมครับปู่
ก็ รู้สึกจะ25งวดที่24พิษ
โอ้ครับครับปู่
ที่ไปเชียงใหม่อ่ะพิษ
ครับครับ
แต่ว่าใครจะไปรู้มันจะมาอย่างนั้นนะหวยแบบนั้นเนาะก็เยอะอยู่พอสมควรนะ
อืม ครับครับปู่
แต่เยอะพอสมควรเลย
ครับครับ
ลองเอาไปเสี่ยงดูลองไปดันดูเผื่อมีโชค
ครับ
ถ้าไม่มีโชคก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ
อืม ครับครับเป็นแนวทางครับปู่
ก็ เพราะว่าไม่มีใครรู้เลย
ครับ
ว่ามันจะออกอะไร
ครับปู่ อืม
คนก็พอเราออกไปแล้วเรา มาเราบอกทีหลังบอกออกสู่เขาหาว่าเรา เลขออกเลยถึงบอกว่าถูกกันเนาะ
อืมครับครับปู่ อืม
ความจริงไม่เชื่อก็ไม่ต้องเล่น
ครับใช่ครับปู่เป็นแนวทาง
ไม่เชื่อก็ไม่ต้องโทษ
ครับครับปู่ใช่ครับ อืมแต่ของปู่ส่วนใหญ่จะถูกบนล่างตลอดเลยใช่ไหมครับ20กว่างวดนี้ครับปู่
ไม่บทโบราณจะเข้าอยู่ประมาณนี้
โอ้ครับครับ อืม
ก็ลองดูเป็นแค่ แนวทางเฉยๆถูกปฏิไปไม่ถูก
ครับครับปู่ อืม
ก็ไม่ได้ว่ากันเนาะ
ครับครับปู่ของ
คือคนคำนวณและคนไทยและคนออก แม้แต่คนที่เขาหมุนวงล้อแต่เองก็ยังไม่รู้เลย
ครับปู่ใช่ครับ
เอามีสารพัดเลขทุกเลขนั่นเลขนี่ลองตามดูมันก็ไม่เข้าเนาะ
ครับ โอ้ครับครับปู่
วัน4 3นะปู่ของมันได้4กับ 3ให้คิดว่ามันมากันมันมาคู่เลยไง
ครับ โอ้ครับปู่
มาคู่เลย
ครับ
ไม่คิดว่ามันจะมาอย่างนี้เดียว
ครับครับปู่
แต่วันนี้ถ้าเป็นเลขวิ่งมันมี9กับ0ไอ้9กับ4
โอ้ครับ
4กับ9นี่มาตัวหนึ่งไม่รู้บนล่างนะ
ครับปู่
ค่ะ
มันเป็นเลขลอยๆมันเป็นคำนวณไม่ได้ว่ามันอยู่บนหรือล่าง
อ๋อเป็น
วัน 4 3น่ะมันได้ เขาบอกมาตัวหนึ่งแหละมันก็มาคู่เลยมาคู่กันเลย4กับ3มันมา8 4 3เลย
อืมครับครับปู่
แต่วันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ4กับ9อาจจะมาคู่กันก็ได้
อืม
อาจจะเป็นคู่โต๊ดก็ได้
ค่ะ
ครับปู่ อืมแล้วในสูตรของปู่นี่เคยถูก3ตัวไหมครับปู่
ไม่เข้า
อ๋อครับ
มีแต่เฉียด
อืมครับ
มีแต่เฉียดเฉียด
ถูกแต่2ตัวอย่างงี้ใช่ไหมครับปู่
แต่เป็นเลขของลูกศิษย์มันเข้าอยู่แต่ของปู่เองมันไม่เข้า3ตัว
อ๋อครับครับ
บางทีมันออกบางทีเรียกว่ามันได้2กับ 8มันก็มาคู่เลยแต่มันมาล่างกับบนไง
ครับ โอ้ครับปู่
2กับ8ละ2มาล่าง8มาบนหลักร้อย
ครับ
แต่เราก็จับไม่ถูกเลย
ครับครับปู่
จับ3ตัวไม่ถูก
อืมครับ แต่ว่าได้2 ตัวนี้ก็ถือว่าแม่นนะครับปู่
ลอง
<chuckles>
เป็นเลขหลายหางหลายหางคนละ9หางนะ
อ๋อครับปู่
เลข9หางจะมีตัวเน้นเนาะนะ
ครับครับปู่
ตัวเน้นเนาะ
อืมก็คือชุดเต็มมี9หางใช่ไหมครับปู่
อาจจะเต็มเลย
โอ้ครับ
เต็มมี9หาง
ครับครับปู่ อืมขออนุญาตถามปู่หน่อยครับว่าที่มาที่ไปเลขที่ปู่คำนวณนี่ปู่คิดค้นขึ้นมาเองใช่ไหมครับ
ก็ผสมกันกับลูกศิษย์
อ๋อครับ
ผสมกันคือเลขเปลี่ยนกัน
ครับปู่
เลขเปลี่ยนของปู่ได้9ก็4ก็ 9ของลูกศิษย์เขาได้0
ครับ ครับ
ได้0ตัวเดียว
ครับปู่
ที่ เลขที่เป็นเลขเด่นเขาเลขเด่นที่ว่าเลขมาวินเอาเขาได้9ก็0ก็1
ครับ
ตีตัวเด่นก็เลยตีตัววินคือ3 4 5
อืมครับครับปู่
เป็นตัวตรงกับปู่คือ4กับ9
ครับ อืมครับส่วนงวดนี้ปู่เด่น9กับเด่น4ใช่ไหมครับปู่
4 9มาตวนแต่ว่าล่างไม่บนมันไม่รู้
อ๋อ อ๋อครับครับปู่ครับ
ลองดู
ครับปู่
เป็นไงอากาศหนาวไหมทั้ง
ก็เริ่มหนาวแล้วครับปู่ตอนนี้ <chuckles> ครับ อืมของปู่หนาวเหมือนกันแล้วใช่ไหมครับ
ก็ 3-4 วันที่เร็วเอาเรื่องอยู่
โอ้โฮครับปู่ครับลมแรงด้วยเนาะ
แต่วันนี้ก็โอเคแหละวันวานก็วันนี้โอเคแหละ
ครับครับปู่ ครับทีนี้จับคู่ของปู่มีตัวไหนบ้างครับปู่
เป็น03
ครับ0
04 05 02
ครับ
อันนี้
03
วงผมไว้ได้เลย วงผมเลยในสี่หางเนี่ย
ครับปู่
วงผมเลย เป็น03 04 05 02
ครับ แล้วก็ตัวไหนอีกครับปู่
ตัวที่เราก็คิดว่าจะมาหรือไม่มาเราไม่รู้นะตัวไหนก็ไม่รู้จะมาหรอก
ครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ครับ
มี31 41 51
31 41แล้วก็51
93 94
ครับแล้วก็93กับ94
พอกันกันไว้ลองกันไว้เข้าหาสักหางเป็น6หางเลยเป็น10หาง
อืมครับปู่
อีก3ตัวหางเดียว904
อืมเลข3ตัวหางเดียว 904
หางเดียวเลย 904 พอระวัง6ตรงนี้ก็ได้
อืม ครับครับปู่
แต่ไม่แน่เนาะผมปวด8กลับมาอีกแล้ว
ครับปู่
พอ8กลับมา604 804แหละแต่ตอนนี้คือ1
อืม
904
ครับปู่ อืมส่วนใหญ่ที่ว่าถูกมา24งวดเนี่ยถูกตรงๆหรือว่าถูกตัวกลับครับปู่
ส่วนใหญ่ตรงเลยครับสไตล์
โอ้ตรงๆเลยใช่ไหมครับปู่
ส่วนใหญ่จะไปตรงเลย
โอ้ครับครับ อืม
21ไปตรงเลย63ก็ตรงอะแต่เราก็คิดว่า63ไม่มานะ
ครับปู่
คิดว่า 3ไม่มาคือสูตรปู่มันลัก3มันดับลักหน่วยหมดต่อไปไง
อืมครับครับปู่
ทีนี้มันหมด นี่มันออก63นี่ ถ้าติด3มันติด3ลักมันก็ยังมีติด3นะคือผมจะมาคือติด03ไว้
ครับ
แต่ตามลักมันไม่มานะ3
อ๋อครับ
แต่มันคำนวณมาอย่างนั้นว่าไปตามนั้นเลยเนาะ
อืมครับปู่
ส่วนมากนี่มาตรงๆใช่ไหมคะ
ไปเลยมันส่วนใหญ่ไม่ค่อยไม่ได้กลับเป็นส่วนใหญ่
โอ้ครับครับผม
ไม่ได้กลับ
อืมครับ
เป็นทิ้งแบบไปเขาจะเน้นที่เขาจะร้องนี่แหละแบบไม่แน่นอน
ครับปู่ อ๋อแล้วตัวเด่นมีตัวไหนบ้างครับปู่
มี03 04 05 02
อืมครับปู่
วิ่งศูนย์
ครับครับเน้นศูนย์ใช่ไหมครับปู่งวดนี้
วิ่งศูนย์
ครับ
วิ่งแยกเลยนะวิ่งศูนย์บนเลยนะ
อ๋อศูนย์บนด้วยใช่ไหมครับปู่
ศูนย์บนเลย
อ๋อ
คือแยกเลย
ครับครับปู่ อืมอืมส่วนตัวนี่
แล้วก็
ชื่อ
เป็น
ครับปู่
ข้างล่างนี้วิ่งล่างคือ7ตัวเดียว
อืม วิ่งล่าง
จับคู่คือ07 17 27 37เล่น17
อ๋อก็คือว่ามีบนกับล่างแยกกันใช่ไหมครับปู่อ๋อครับครับ
เล่น 17เลย
อืม
ระวังคือ31
อืม31อยู่บนก็มีใช่ไหมครับปู่
มีด้วย
อ๋อครับ
บนล่างคือตัวล่างคือระวัง31
ครับ
แต่บนนี่ระวัง42และ95
อืมครับครับปู่ ล่างมีตัวไหนบ้างนะครับปู่
มี 07มี17มี27มี37ระวัง31
อ๋อครับ อืมก็คือทั้งหมดนี่
คงบ่มีลากเนาะ
ครับครับปู่ อืมเป็น
ไม่มีใครรู้จริงมีแต่ คิดว่าน่าจะมาคิดว่าน่าจะเป็นได้คิดว่าจะมาได้อะไรประมาณนี้
ครับครับปู่อืม
ยังเคยดูคอมเมนต์ของคนหลายๆคนที่เขาคอมเมนต์ด่าคนนั้นคนนี้ไปด่าเขาเพื่ออะไร
ครับปู่ใช่ครับ
เขาก็ไม่รู้กันเรา ดิ้นรนวิ่งไปขอเขาเองเขาก็ให้ถูกก็ว่าดีไปเขาก็ให้พลิกก็ด่าขบวน
ครับปู่
ไม่นานหรอก
อืม ครับปู่ อืมเป็นแนวทางก็ไม่มีใครรู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะครับปู่
ไม่มีใครรู้นอกจากที่เขาจะสั่นจริงๆล็อกได้จริงๆนะถึงรู้
ครับปู่
แต่สมัยก่อนน่ะได้นะสมัยชัดเตาผมได้
อืมครับ
เลข15หาง24งวดไม่ผิดเลย
โอ้ครับปู่
ชัดเตาปูน
ครับ
เจ้าโต้ เตาปูน
ครับปู่
อันนั้นเขาล็อกได้จริงนะสมัยนั้นสมัยรีโมทเนาะ สมัยเลข 7ตัวน่ะ
อืม ครับปู่
15หางบนล่างมาทุกงวด
โอ้ครับปู่
24งวดมาทุกงวดเลยก็
อืมครับครับปู่
จนเขาเรียกเจ้าโตแหละ
ครับ อืมแต่ว่าของปู่นี่ก็คือ บนล่างแบ่งกันแล้วก็ตรงๆไม่ต้องกลับอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ไม่น่าจะกลับแต่ว่ากลับไหว้บ้างนิดหน่อยก็น่าจะดีขึ้นสมมติเราซื้อ 17 50 บาทเนี่ยเรากลับ
อืมครับ
หนึ่งไอ้หนึ่งคือกลับ71ไว้สัก20 บาทประมาณนี้เนาะ
ครับครับปู่
ล่างเน้นตัวไหนนะคะ
แต่มันมาตกกลับก็ได้
อย่าเพิ่งถาม
ทุนคืนไปอะไรประมาณนี้
ครับปู่
เด็ก
อืมครับส่วนล่างนี่ปู่เน้นตัวไหนครับปู่
ล่างวิ่ง7
อ๋อล่างวิ่ง7เน้นไปที่70อย่างนี้ใช่ไหมครับปู่07อย่างนี้ใช่ไหมครับ
17 17กับ27แต่ต้องเน้นสุดๆเลยคือ17
อ๋อ อืมครับปู่17 อืมครับ
ตัววิ่งของปู่ตัววิ่งของปู่มันมี4 กับ 9
ครับ
มันลักษณะมันจะมาตัวหนึ่งบนล่างประมาณนี้นะ
ครับปู่
เกิดวันหนึ่งมาหนึ่งก็มา97หรือ47นี่เนี่ย
อ๋อครับปู่
ต้องตัวมาตัวเลย
ครับครับอืมแล้วสูตร
บอกกันได้บอกสูตรนั้นไม่ยากเลยไอ้สูตรสองตัวมาตัวนี่แต่ว่าให้มันผ่านมันนี่เหมือนกัน
ครับปู่ ครับครับปู่ อืมปู่มีชื่อเรียกของสูตรไหมครับปู่
เอาเป็นว่าคนหลังเขาดีกว่าเนาะ
อืมคนหลังเขา
คนหลังเขาดีกว่า
อืมครับครับปู่ได้ครับ
ปู่หลังเขาเลย
ปู่หลังเขาครับผมได้ครับปู่ ครับโอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณปู่มากๆครับ
อยากให้โชคเลยอยากให้มีโชคเลย เข้าปีใหม่อะเนาะ
ครับปู่
ถ้าโทรมาวันที่แล้วได้คู่เลยได้ลางหมดเลย
โอ้เสียดายเลยเนาะปู่
ไปยังนึกหายไปไหนวะ
ครับปู่
ที่ตอนนั้นเห็นไลน์มาขอปู่กำลังเยอะ ผ่าอยู่ในวัดอยู่ตอน
อืมครับครับ
เลยตอบว่ามีก็ไม่ให้หรอก กำลังเยอะผ่าในวัดเยอะอย่างแรงเลย
<chuckles> อ๋อครับ
เกิดอารมณ์เลย
ครับปู่ อืมแต่ว่าก็ ปู่ก็ยังมีความมั่นใจในเลขที่ปู่ให้มางวดนี้ใช่ไหมครับ
ก็ ใกล้ๆวันสักหน่อยก็ลอง ไลน์มาโทรมาสักทีก็ได้เนาะ
ครับปู่
ใกล้ๆวันสักหน่อย
ครับครับปู่ อืมครับโอเคครับ
บอกไปดูเลขคำนวณหลายๆหลายๆกูรู้ก็บ้างมันมาตรงๆกันบ้างจะได้ เดี๋ยวฝันบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ครับปู่ครับ
นั่นเนี่ย
อืมครับก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับสำหรับแนวทาง
ก็ให้โชคดีเด้อขอให้โชคดี
ครับครับปู่ครับ
แต่ถ้ามันไม่เข้ามันนี่ก็อย่าเพิ่งหยุด
ครับปู่ได้ครับ
ถ้าไม่เข้า3 งวดติดหยุดหมด
อืมครับครับปู่
แต่ 3 งวดติดเลยไม่เข้า เขาเรียกเขาตำรา
โอ้ครับ อืมแต่ว่าก็ที่มันเดินมาก็24งวดแล้วใช่ไหมครับปู่
นี่มันหวยทั้งหมดอ่ะ25 งวดแต่มันรุดไปงวดที่24
โอ้ครับครับปู่
งวด ที่ไปนั่นแหละเชียงใหม่อะไรรุด
ครับปู่
ก็เลยมานับหนึ่งใหม่เนี่ยวันที่ผ่านมานี่นับหนึ่งใหม่งวดที่มันออก63เนี่ย
โอ้ครับครับปู่
ที่งวดนี้เป็นงวดที่สอง
ครับ
วันที่2 มกราคมเป็นงวดที่สอง
ครับปู่
เริ่มนับมาแต่โคนพลิกก็นับใหม่เลย
ครับครับปู่
นั่นเอง
อืมครับโอเคครับก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับผมสำหรับแนวทาง
ก็ให้โชคดีโชคดี
ครับขอบคุณครับปู่ครับ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่หลังเขานะคะ บนเน้น 904 03 02 แล้วก็ 05 นะคะ ล่างเน้น 1727 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อันนี้เป็นสูตรเต็มของปู่หลังเขานะคะ ตัวเน้นคือตัวที่ขีดเส้นใต้ให้นะคะท่านผู้ชม ก็ขอทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ